สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวนะครับวัวไซส์ จับต้องได้นะครับวัวไซส์น้อยๆเป็นวัวไทยพื้นเมืองวัวไทยกี้นี่นะครับราคาจับต้องได้ครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันเลยนะครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้ากล้องนี่ก็ราคา เจ็ดหมื่นห้าร้อย นะครับมีอยู่สองตัวนะครับตัวเล็ก กับตัวที่ใบ หู ขาดครับอยู่ฝั่งไหนครับ อยู่ข้างหลังกับตัวเล็กครับนั่นครับตัว ตัวที่สามนะครับหมื่น อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่เป็นวัวไซส์สวยๆครับแม่สาวสวยๆครับ แม่สาวสวยๆงามๆครับนี่ ตัวไซส์ที่ใหญ่นิดหนึ่งก็ราคา สองหมื่นห้าร้อย นะครับยกชุดมีประมาณห้าตัวนะครับนี่ ในคอกนี้ครับหรือว่า ท่านใดที่สนใจก็ลองมาดูตัวจริงครับ วัวอยู่บ้านตาอีครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับ งามๆเลยครับนี่ นี่ นี่ครับในตัวตัวตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กับตัวนี้นะครับ สิบตัวห้าตัวเป็นยกชุดนะครับ สองหมื่นห้าร้อย ครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็นแม่ไทยพื้นบ้าน สวยๆงามๆไซส์สวยๆงามๆครับนี่ นี่ มาดูตัวจริงได้ครับนี่ หรือเอาเป็นตัวก็ลองมาคุยกันอยู่หน้าคอกครับเป็นระบัวราคาหน้าคอกนะครับ นี่ งามๆครับงามๆ นี่ครับ สวยงามๆครับนี่ ตัวที่จมูกนี่จะโดนไฟนะครับ ที่มีแผลนี่โดนไฟครับ จุดไฟแล้วไปโดนไฟ นี่ครับ สวยๆงามๆครับตัวดำนี่ก็สวยครับตัวตัวขาวนั่นก็สวยเหมือนกันครับ นี่ อาจจะเข้าไปในคอกไม่สะดวกนะครับเพราะว่ามีหลายตัวครับ ช่วงนี้โรคปากเท้าเปื่อยระบาดก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับปลายฝนต้นหนาวครับ นี่ นี่ก็สวยงามครับแม่ขาวก็สวยครับ ถือว่า กีบเท้าก็ใช้ได้ครับ ก็ไซส์ที่เราจับต้องได้นะครับนี่ เลี้ยงเกี่ยวข้าวเสร็จครับมีหญ้าเยอะนี่ไปเลี้ยงคุณนี่อ้วนไวครับพวกสายพันธุ์แบบนี้ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับผม สวยครับพี่น้องครับนี่ ท่านใดที่หาครับนี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ เพื่อเป็นการ พัฒนาแล้วก็ เป็นคำชี้แนะ แนะนำช่องกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ